มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอฟทักษอรหลุดปากกลางรายการตำรวจไว้ใจไม่ได้ ทำเอาแฟนๆถึงกับตกใจนะคะ เมื่อจู่ๆแพทณปภาตันตระกูลคุณแม่สาวสุดแซ่บได้พูดถึงสถานะกับนายตำรวจรุ่นน้อง นายณภัทรถึงความสัมพันธ์ล่าสุดนะคะ โดยเจ้าตัวพูดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ทางช่องไทยรัฐทีวีถึงเรื่องนี้นะคะว่า จุดเริ่มต้นคือมีรายการรายงานข่าวเกี่ยวกับการถูกโกงเงิน งานนี้ปุ้ยพี่มนต์วันนะคะ หนึ่งในพิธีกรเลยบอกว่า ถ้าพวกเราโดนให้บอก ไม่รู้จักตำรวจให้บอกแพทณปภา งานนี้คุณแม่สุดแซ่บรีบบอกทันทีว่าตอนนี้ไม่รู้จักแล้วว่าดิ และคำตอบนี้ทำเอาปุ้ยถึงกับพูดว่าอะไรอีกเนี่ย ด้วยน้ำเสียงตกใจ และแพทก็ตอบว่าตอนนี้ไม่รู้จักกันแล้วนะสิ ต้องไปติดต่อกันเองแล้วนะคะ ก็บอกแล้วให้อัปเดตวันต่อวันค่ะ ด้านปุ้ยพี่มนต์วันนะคะ ก็เลยบอกว่าเป็นประเด็นอีกแล้ว ถ้าพูดอย่างนี้แอฟทักษอรพิธีกรร่วมรายการก็เลยถามต่อนะคะว่าหมายความว่ายังไงคะ แพทณปภาก็เลยบอกว่าตอนนี้ถ้ามีปัญหาก็ให้ไปคุยกับตำรวจกันเองก่อน น้องยังไม่สามารถคุยอะไรใดๆกับตำรวจได้ในตอนนี้ค่ะ จากนั้นทีมงานนะคะถามสาวแพทเข้ามาว่าแม่จะมีโอกาสกลับไปติดต่อได้ไหม แพทก็บอกว่าไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรค่ะ แพทไม่อยากจะโกหกอะไร เดี๋ยวมันไม่เหมือนเดิม แล้วปุ้ยนะคะ สั่งให้ทีมงานไปดูใน ไอ จี แพทแล้วก็นายตำรวจว่าลบรูปหรือว่าซ่อนรูปไปหรือยัง ซึ่งแพทบอกว่าเขายังไม่ลบนะคะ ของแพทเดี๋ยวรอก่อน แพทไม่ได้งอนค่ะ แต่เราคุยกันแล้ว ถ้าพี่ปุ้ยไม่ถามแพทก็จะทำให้เรื่องนี้มันเงียบไป เดี๋ยวรอเขาตอบของเขาเองก็แล้วกันนะคะ จากนั้นปุ้ยนะคะได้กล่าวสุภาษิตว่าคบตำรวจนับแบงค์นะลูก ทางด้านแอฟทักษอรนะคะท้วงสุภาษิตตำรวจไว้ใจไม่ได้ค่ะ โดยรีบสวนขึ้นมานะคะว่าเดี๋ยวมันมีอีกสุภาษิตหนึ่งนะแม่ ทางด้านแพทณปภาหันไปมองหน้าแอฟทักษอร ก่อนกล่าวเสริมว่าใช่แม่ มันมีอีกอันนึงนะคะ ซึ่งทางด้านปุ้ยพี่มนต์วันก็เลยถามว่ารถไฟเรือเมลิเกตำรวจไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม ทางด้านแอฟทักษอรพยักหน้าเบาๆก่อนที่จะเงียบไปค่ะ งานนี้นะคะทำเอาคิดไปไกลเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ